สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันแต่เช้านะคะ ลายนี้ครูสิจะ ชวนให้ เพื่อนๆนะคะ มา ถักลายสตาร์นะคะ หรือว่าลายดาวนะคะ ดวงเล็กๆเอาไปทำชิ้นงานได้หลากหลายชิ้นงานนะคะ ค่ะ แล้วแต่จินตนาการของเราเนาะไม่ว่าจะไปถักเป็นกระเป๋า ถักเป็นเสื้อนะคะ ก็สามารถใช้ลายนี้ไปประดับตกแต่งได้ นะคะ อันนี้จะเป็น ในรูปทรงที่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะ ถักตามลายขวาง แบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะ มาเรามาดูวิธีการถักแบบย่อๆเลยนะคะ วันนี้คุณสินั่งทำงานอยู่นะคะ ก็เลยอยากจะ Live ให้เพื่อนๆดูไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้กำลังถักตัวนี้อยู่นะคะ จะเป็นกระเป๋านะคะที่มี ก้น นะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสำหรับ ขนาดใบกำลังพอดีนะคะ ไซส์ เอ็ม ค่ะ ตัวนี้ก็ เป็นงานที่ จะทำคลิปสอนใน YouTube นะคะ วัสดุที่จะเอามาใช้ตัวนี้ค่ะ วันนี้กุศิใช้ไหม ตัวนี้ค่ะ ใช้ไหมคอตตอนนะคะ ใช้ไหมคอตตอน ในการถักค่ะ เข็มวันนี้ก็ใช้ สี่ทับศูนย์ ไหมที่ใช้วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นไหมที่เส้น ขนาดเล็กก็ใช้รวมกันสองเส้นนะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการถักเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเลย ให้ทิ่มเข็มไปในตำแหน่งที่เรารวบแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ จะได้มาหนึ่งห่วงรวมกับอันเดิมเป็นสองห่วงนะคะ แล้วก็ทิ่มเข็มไปในหลักสุดท้ายแบบนี้ควักไหมออกมา ค้างไว้นะคะ ได้มาแล้วสามห่วง ทิ่มไปที่ฐานค่ะ ก็เป็นสี่ห่วงแล้วนะคะ แล้วเราจะถักหลักใหม่อีกสองหลัก หนึ่ง สอง อ่ะ ห้า หก ค่ะ สตาร์อันนี้กุศิจะ ใช้ทั้งหมดหกนะคะ หกหลัก เสร็จแล้วเราก็รวบพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะ พอรวบพร้อมกันลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ เราก็จัดการควักไหมล็อกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะได้มาแล้วดาวหนึ่ง ดวงนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็มนะ แถวนี้ยังไม่เต็ม อ่ะ เราก็จะถัก ดาวดวงต่อไป แบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ เราจะได้สี่ห่วง ในตัวฐานเดิมนะคะเรา เพราะฉะนั้นเราจะถักหลักต่อไปอีกข้างหน้าเนี่ยค่ะแค่สองหลักนะอ่ะถักห่วงนะคะแล้วก็ถักห่วงแบบนี้ ค่ะ จากนั้นพอเราได้ครบหกห่วงแล้วเราก็จัดการรวบนะคะเพื่อน ปึ๊บแบบนี้เลยค่ะ ได้มาแล้วอ่ะเราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ปั๊บ ได้ครบหกเราก็รวบแบบนี้ค่ะ เราก็จะถัก แบบนี้นะคะไป จนครบเลยนะคะเพื่อน ครบรอบเนาะ วิธีการถักก็เหมือนเดิมนะคะจังหวะนี้คุณสิอาจจะ ถักเร็วนิดนึงนะคะ ปั๊บเนี่ยค่ะก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในกระเป๋า ใบนี้คุณสิก็จะ ทำช่วงลายออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะที่สนใจลายนี้นะคะเข้ามาติดตาม ชมได้ หรือว่า ดูคลิปสอนนะคะที่เป็นใบนะ ได้ที่ YouTube ช่อง Siranee DIY อันนั้นนะคุณสิก็จะ นำตัว คลิปเหล่านี้ค่ะรวมเป็น YouTube เนาะทั้งทำเป็น ลายแบบย่อนะคะแล้วก็เป็นทั้งลายแบบเต็มใบนะคะ เพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็เลือกชมได้เลย ค่ะอันนี้ก็ นั่งถักนะคะเพื่อที่จะเอาไปทำคลิปวิดีโอนี่แหละค่ะ ใครเข้ามาชมนะคะพิมพ์มาทักทายกันได้วันนี้อาจจะมาแปลกไม่เห็นหน้านะคะ <laughs> เห็นแต่มือเนาะ ค่ะ เพื่อนคนไหนเข้ามาชม ย้อนหลังอยากไปดูวิธีการถักแบบละเอียดนะคะ ก็ สามารถไปดูได้ในช่องของ YouTube ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเนาะ หน้าเพจก็จะไวกว่าเป็นธรรมดา อพอได้เรียบร้อยแล้วเราก็รวบ วันนี้ค่ะก็จะถักไปคุยไปนะคะเพื่อน ค่ะ ถักไปคุยไป ใคร รับชมอยู่ก็พิมพ์มาทักได้นะ จะได้เห็น ว่าใครชมอยู่บ้างและจะได้คุยกันไปนะคะ อันนี้คุณศรีกำลังถักลายดาวดวงเล็กๆ หรือว่าลายสติชนะคะ ลาย star stitch ค่ะ ไหมที่ใช้วันนี้ก็เป็นไหมคอตตอนนะคะ เส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กใช้ทั้งหมด เอ่อเวลาถักใช้สองเส้นรวมกัน ไหมที่ใช้ถักนี่ค่ะ ก็จะเป็นไหมที่ ถามว่าเส้นเส้นขนาดไหน คืออันนี้เขาจะเส้นใหญ่กว่า เบอร์ยี่สิบนะคะ แต่ว่า ไม่ถึงขนาดสี่พาย คุณสิได้สั่งไหม ล็อตนี้มาลงเพื่อที่จะถักกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะ ถ้าถักกระเป๋าแบบนี้ใช้สองเส้นนะคะ กำลังสวย ค่ะ ใช้เข็มได้ตั้งแต่เบอร์สี่เบอร์ห้าก็สามารถใช้ได้นะคะ อย่างงานเนี้ยใช้เบอร์สี่อยู่ ค่ะ ปั๊บ ก็ สามารถถักรวบได้เลยนะคะ ค่ะ หลายเพื่อนๆหลายคนรอไหมอยู่นะคะ ตอนนี้ไหมคอตตอน ตัว ที่ใช้ถักกระเป๋า ซึ่งคุณศรีได้ทำคลิปไปแล้ว เป็นคลิปโบ กระเป๋าติดโบสีชมพูสวยๆนะคะ ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีมากเลย แล้วก็เพื่อนๆ สั่งไหมนะ มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ไหมขาด แต่ตอนนี้ไหมมาแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆสามารถ มาสั่งซื้อได้เลยเนาะ จะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ หรือว่า จะทักทาง Facebook หรือว่าช่องทางไหนๆก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าเป็น ตัว เบอร์โทรนะคะ ก็เดี๋ยวคุณศรีจะใส่เบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์ ใต้ คลิปนี้ให้นะคะ ก็เบอร์โทรก็เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า หก สี่ เก้า หก นะ เบอร์นี้จะเป็นไลน์ด้วย อ่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการที่จะ ให้ครูสิดูแลเรื่อง วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็ทักกันมาได้เนาะ หรือว่าท่านไหนที่ต้องการที่จะ ออเดอร์กระเป๋าก็ทักมาได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยละ ลายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ทักกันได้นะคะ คุยกันไปนะคะ อันนี้ครูสิกำลัง นั่งทำ ตัวอย่างกระเป๋าเนาะที่จะไปลงคลิปค่ะ เพราะว่าเวลาจะออกคลิปอะค่ะ ก็ต้อง ตัวคนทำคลิปเองก็ต้อง เป็นคนถักแล้วก็เป็นคนทดลอง ขึ้นแบบนะคะ จนสำเร็จนะคะ ถึงจะได้ผลงานสวยๆเอาไป ฝากเพื่อนๆ ก็เท่ากับว่า <laughs> กระเป๋าแต่ละใบค่ะ คนทำคลิปเอง คนสอนเองค่ะ ก็จะต้องถัก เต็มใบทั้งหมดเลยนะคะ ถามว่าถักแล้ว เอาไปไหนนะคะ บางใบก็ใช้นะคะ บางใบก็เป็นออเดอร์ลูกค้า ค่ะ บางใบเพื่อนๆที่ อยากจะ ทดลองใช้ฝีมือของ ครูสินะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ สอบถามราคากันได้ เพราะว่า ส่วนใหญ่อะค่ะ ลายที่สอนหรือว่ากระเป๋าที่สอนนะคะ จะเป็นกระเป๋าที่ <laughs> นำไปใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่า กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเพื่อนครูสิอะค่ะ ก็จะ ชอบมาสั่งเนาะ ดังนั้นนะคะ ไหม ที่จะใช้ในการถักนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหมที่ครูสิทำขายจริง นะคะ เพื่อนๆ ทำขายจริงแล้วก็ พอขายงานเราจริงใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกเฟ้น อุปกรณ์ มา เพราะว่าเราทำสินค้าของที่ร้านด้วย หลังจากนั้นนะคะ ก็ จะแบ่งปันไหมที่เราเอามาทำชิ้นงานนี่แหละค่ะ ซึ่งเราได้คัดเลือกมาอย่างดีแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาทำชิ้นงาน แล้วก็ มาขาย ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกต ทำไมร้านกุเสียถึงไม่ขายไหม เยอะๆ หลายๆ หลากหลายสีเหมือนที่อื่นๆ กุศิจะบอกว่าส่วนใหญ่อะค่ะ คอนเซปต์ของที่ร้านนะคะ จะเลือกไหมที่ตัวเองชอบ นะคะ แล้วก็ชอบ แล้วก็ทำชิ้นงานขายได้จริง มาทำการ ถักนะคะ แล้วก็ สอน นะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆมั่นใจได้ว่าไหมที่เลือกมานะคะ เป็นไหมที่คุณศรีเอามาขึ้นชิ้นงานจริงสำหรับขาย นะคะ เพราะว่า ดังนั้นนะคะ มันถึงจะไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย เพราะว่าไม่ได้เป็น ร้านขายไหมโดยเฉพาะนะคะ จะเป็น ร้านสำหรับ ทำงานแฮนด์เมด แล้วก็ขาย ชิ้นงานนะคะ แล้วอุปกรณ์เนี่ยค่ะ ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆให้ สนุกไปด้วยกันนะคะ ก็จะขออนุญาตชาร์จแบตแป๊บหนึ่งก็บอกว่าแบตใกล้จะหมด ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาอาจจะบอกว่า วันนี้ครูสิมาแนวแปลก <laughs> พอดีนั่งถักอย่างของงานอยู่ค่ะ ก็อยากจะมา Live ให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าชัดไหมน่าจะชัดอยู่เนาะ เหมือนเน็ตค่ะ นะคะ ก็จะ แบบนี้ ถักไป ค้างให้เอ่ย ถักไปคุยไปนะ เพื่อนๆที่ชมอยู่นะคะ อยากคุยสามารถ คุยทักทายได้นะคะ เพราะว่านี้นั่ง ถักอยู่แล้วก็ ตาก็มองเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆทักเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็จะ ก็จะมองเห็นเนาะ ก็จะอ่านไปด้วย ทำงานไปด้วยได้เนาะ เธอก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้คุยคุยค้างเรื่องของเอ่อซื้อเอ่อไหมเนาะ ไหมที่ร้านนะคะ สีก็ถ้าถามว่ามีเยอะไหม ตอนที่ทำร้านขายอยู่ที่กรุงเทพนะคะ อุปกรณ์จะเยอะมากในการทำเนาะ ไหมก็ขายแทบทุกชนิดทุกยี่ห้อ แต่ตอนนี้นะคะ ก็จะคัดสรรเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองทำงาน แล้วขายได้จริงนะคะ ทำงานจริง ขายชิ้นงานได้จริงนะคะ คัดเลือกคุณภาพนิดนึง แล้วก็ จะเอาทำแล้วก็ มาทำเป็นคลิปสอนนี่แหละค่ะ แล้วก็ ทำเป็นห้องเรียนเนาะ ห้องเรียนที่มีการลงทะเบียนเรียน แล้วก็ อุปกรณ์พวกนี้ค่ะ ก็จะใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับการถัก การเรียน แล้วก็ ทำขายได้จริง ดังนั้นเพื่อนมั่นใจได้ว่า อุปกรณ์ที่ มาสั่งซื้อจากร้านกุศิอะค่ะ ก็คือเป็นของที่กุศิก็ใช้งานจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะมาเปิด อยู่ที่ต่างจังหวัดก็ไม่มีหน้าร้าน <laughs> เปิดในโทรศัพท์นี่แหละค่ะ เพราะว่าร้านที่กรุงเทพก็ยังมีแต่ก็ปิดปิดไว้ เพราะว่าไม่มีคนทำเนาะ กุศิย้ายมาอยู่ต่างจังหวัด เนี่ยค่ะ ก็ นั่งถัก ไป เพื่อนที่สั่งซื้อไหมนะ ต้องบอกขอบคุณมากๆ พอได้ของปุ๊บเนี่ยรีบ <laughs> แจ้งครูสิกลับทุกคนเลยว่าได้ของแล้วได้ของแล้ว ครูสิก็ต้องขอบคุณมาก ขอให้สนุกในการถักค่ะ ขอให้มีความสุขในการถักนะคะ หลายคนถามว่าซื้อไหมจากร้านครูสิแล้วอะค่ะ ได้อะไร <laughs> ดีกว่าที่ อื่น ครูสิก็ไม่รู้นะว่าที่อื่นบริการเป็นยังไง แต่ครูสิ อย่างที่บอกนะคะ ไหมมันไม่ได้มาขายเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นเหมือนคอนเซปต์ว่ามาแบ่งเพื่อนถัก นะคะ ถ้าซื้อจากที่ร้านนะคะ ก็สามารถที่จะ สามารถที่จะ มาสอบถามได้ว่า ถ้ามีปัญหาในการถักนะคะ หรือว่าปรึกษาเบื้องต้นในการ ถักกระเป๋า นะคะ เนี่ยค่ะ ดูเสียงติ้งติ้งเสียงลูกค้าไลน์มาสั่งไหม <laughs> ตอนนี้คุณสิก็ไลฟ์อยู่นี่เสียงลูกค้า ส่งรูปภาพมา บางคนก็มาปรึกษาเนาะ ไหม แบบนี้จะขึ้นแบบแบบนี้ลูกค้าสั่งมาแบบนี้ หรือว่าต้องการถักให้มีขนาดเล็ก หรือว่าขนาดใหญ่ ขึ้นเงี้ยค่ะ ก็ สามารถที่จะ มาสอบถามได้ เพราะว่าคุณสิก็ ถือว่า เป็นบริการหลังการขายของที่ร้านเหมือนกันค่ะ ก็ดูแล เหมือนกันเนาะ อันนี้คือสิทธิพิเศษว่าถ้าซื้อไหมที่ร้านนะคะ ประโยชน์ที่ได้นะคะ <laughs> มี มากมายเนาะ ค่ะ บางทีทักทักไปมีปัญหาเนี่ยค่ะ ก็สามารถปรึกษาได้ นะคะ และที่สำคัญถ้าเราถัก ในแบบที่ มีสอนใน ช่อง YouTube ซึ่งครูสิเป็นคนสอนเองเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องไปนั่ง คิดแพทเทิร์นใหม่ ไม่ต้องไปคิดขนาด คำนวณขนาดใหม่ ก็สามารถโซโล่ไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขณะที่ ลาย Live อยู่ก็มีลายเนาะ มาเป็น ระยะระยะเลย ลูกค้าสั่งของค่ะ ผู้เสีย Live อันนี้ค่ะ จะให้มันถึงรอบเนาะ จะได้สอนวิธี การ ทำอีกครึ่งหนึ่งของตัว สตาร์ นะคะ ครับ ขออภัยนะคะ อาจจะชนกล้องนิดหนึ่ง ปึ๊บ เนี่ยค่ะ พอเราถักมาแล้วนะคะ ลายสตาร์มันจะ เป็นลายที่ถักทีละครึ่ง ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม เพื่อนๆก็ ปกติมันจะรวบแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จังหวะที่รวบมาหก หกห่วงรวบแล้วใช่ไหมคะ เราก็เกี่ยวนะคะ เกี่ยวตรง หลักแรกเลยที่เป็นมุมของมันนะ จะได้สวยๆ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย ควักไหมลอดผ่านมันออกมา เกี่ยวไป ควัก ควักไหมลอดผ่านออกมาปั๊บ เดี๋ยวนะ ไหมติดนิดนึง ปึ๊บ ค่ะ ลอดให้ผ่าน แล้วก็ดึงลอดผ่านห่วงตัวนี้ไปเลย ก็เป็นการหล่อหอแบบนี้เลยนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆ สังเกตว่า สตาร์เราจะได้ครึ่งเดียวใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็จะจัดการเติมเต็มให้เขา เต็มดวงนะคะ เราก็ใส่โซ่หนึ่งแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานกลับ อ่า ทีนี้เราจะกลับถักกลับนะ เราจะถักด้านใน แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ถัก โดยการ แบบนี้นะคะ พลิกกลับใส่โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ลงใน ตำแหน่งที่เรารวบสองครั้งค่ะ ปั๊บ แบบนี้นะคะ ทำทุกทุกจุดที่เรารวบนะคะ ใส่ X สองครั้ง ปั๊บ นี่ค่ะ ถามว่าจุดที่เรารวบอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือตรงนี้ มันจะเป็นไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหม เป็นช่องๆแบบนี้นะคะ ถ้าเรามาดูด้านด้านนอกอะค่ะ เราจะมองเห็นชัดตรงที่ตำแหน่งที่เรารวบมันก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เรารวบนะ แบบนี้ค่ะ ดังนั้นแถวนี้ก็ไม่ยากอะไรเลย เราก็ใส่ ใส่ X นะคะ ค่ะ เทคนิคตรงนี้ก็จะมีอยู่นิดนึง X ที่ใส่ในตรงนี้ค่ะ ก็ดึงขึ้นมา ยาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ไล่ X ตัวที่หนึ่งนะคะ X ตัวที่สองเนี่ยค่ะ ถามว่าไล่แบบไหน ไล่ก็ให้ไล่มือให้สูงกว่ากันนิดนึงแบบนี้นะคะ X ตัวแรก X ตัวที่สอง เนี่ยค่ะ งานด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อน ทีนี้เรามาพลิกดูด้านนอกกันนะคะ เนี่ยค่ะ งานด้านนอกดวงดาวของเราก็จะ เต็มดวงแล้วนะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะไปให้จน ครบเลยนะคะพอถักครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะของงานนะคะ มันก็จะออกมาเป็น แบบนี้เนาะ ซึ่งใบนี้นะคะคุณสิจะมีสอนใน YouTube แต่ว่าตอนนี้ค่ะยังตัดต่อคลิป ยังไม่เสร็จ เพราะว่า จะทำ สอนนะคะ คนคนสอนต้องถักให้เสร็จใบ <laughs> งานที่เสร็จใบแล้วอะค่ะ ก็สามารถนำไปเป็นมาเป็นสินค้าของที่ร้าน ครูศินี่แหละค่ะ ไปกลับมา หรือว่าเราจะ มากลับมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้สัญญาณขัดข้องนะคะ เมื่อกี้ค้างเอาไว้ว่า ก่อนที่สัญญาณจะมีปัญหา เราจะถักเป็นใบแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะถักอะไรที่มันยุ่งยาก หรือว่าคนที่ชื่นชอบกระเป๋าที่ถักไปเลย ไม่ต้องมีอะไรจุกจิก เราก็เริ่มต้นถักที่ก้นเนาะ แล้วก็ถักลายไปเลยแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางท่านที่จะชอบกระเป๋าที่ เป็นแผ่นตัดต่อแบบนี้นะ ก็สามารถทำได้เนาะ อันนี้คุณเจก็เตรียมเอาไว้ทำเป็นกระเป๋าประกอบ ซึ่งจะใช้ลายเดียวกัน แล้วก็วิธีการถักเหมือนกันนะคะ ค่ะ สำหรับลายนี้นะ ก็ขอบพระคุณที่ เพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันนะคะ ถึงจะไม่พิมพ์มาคอมเมนต์นะ คุณสิก็ดูอยู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ ค่ะ ฝากติดตามผลงานเนาะ ถ้า งานเต็มๆอะค่ะ ก็จะ ไปลงสอนในช่อง YouTube ชื่อช่อง Siranee DIY นะคะ แล้วก็เทคนิคต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะนำมาบอกกล่าวในเพจก่อนที่จะเอาไปลงในช่องทางอื่นๆนะคะ ค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วย แล้วก็คนที่ สนใจอยากจะสั่งอุปกรณ์ค่ะ ก็สามารถทักแชทหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะคะคุณสิก็ยินดี เพราะว่าสีที่ คัดสรรมานะคะ จะเป็นสีสากลที่ทำงานออกมาแล้วก็สามารถขายได้ขายดีนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ